ครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระชลญาณมุนีด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ชลบุรีฝ่ายบริหารที่เคารพยิ่ง กระผมดอกเตอร์ประสานเจริญศรีในนามคณะกรรมการดำเนินการ จัดงานพิธี ปัจฉิมนิเทศและซ้อมรับปริญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของโครงการโดยสังเขปดังนี้ ด้วยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กำหนดให้มีการ ซ้อมรับปริญญา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยสงฆ์ห้องเรียน และหน่วยวิทยาบริการ ทุกแห่งของมหาวิทยาลัย ซึ่งในปีการศึกษานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี ได้เปิดทำการเรียนการสอนจำนวนสองหลักสูตรด้วยกัน ได้แก่หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรการจัดการเชิงพุทธ มีผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น หกสิบห้า รูปคน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดพิธีปัจฉิมนิเทศ ซ้อมรับปริญญาเพื่อชี้แนวทางในการปฏิบัติการเข้ารับปริญญา และให้เกิดความพร้อมเพรียงสวยงาม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นระเบียบเรียบร้อย และเป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กระผมขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณได้เป็นประธานในพิธีซ้อมรับปริญญาในครั้งนี้ และเมตตาให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ครับผม
ขอถวายความเคารพ ท่านผู้อำนวยการ คณาจารย์และผู้เข้าร่วมในพิธีในวันนี้ทุกๆท่าน ในนามของวิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีความยินดีที่นิสิตสำเร็จการศึกษา และจะมีพิธีเข้ารับประทานปริญญาบัตร จากองค์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อให้พิธีการต่างๆเป็นไปโดยความถูกต้องเรียบร้อย วิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงมีการจัดพิธีซ้อมรับปริญญาดังกล่าว ความเป็นระเบียบ เป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่ง ที่จะได้เชิดชูตัวของนิสิตเอง และเชิดชูสถาบันว่าเราเป็นผู้ได้รับการฝึกหัดอบรม เป็นผู้มีระเบียบ การดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะกิจการงานใดก็สุดแท้แต่ ถ้าขาดความเป็นระเบียบเสียแล้ว งานนั้นๆ ก็ย่อมเป็นอุปสรรค ที่จะนำมาทำพาชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นเพื่อ ไม่ให้เสียเวลาก็ ขอเริ่มพิธี ดังกล่าวสืบต่อไป
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเป็นองค์ประธานซ้อม รับปริญญาในครั้งนี้ ครับผม ในโอกาสต่อจากนี้จะเป็นการ พิธีมอบปริญญาบัตรแก่ นิสิตวิทยาลัยสงฆ์ชลบุรีจำนวน หกสิบห้า รูปคนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระกิตติวิทย์ อิทธิธรรมโม เกียรตินิยมอันดับสอง พระสุรศักดิ์ เกียรตินิยมอันดับสอง พระณัฐยศสิริปันโน เกียรตินิยมอันดับสอง พระจิราเดชเจตธรรมโม พระเจตเจตโน เกียรตินิยมอันดับสอง พระจริยันทนินตุติธรรมโม เกียรตินิยมอันดับสอง พระปัญญาสาริธโร เกียรตินิยมอันดับสอง พระบาดิกาชาญชัยอุรุธรรมโม พระประทัตพลโคริธโน พระอาสามปัญญาสิทโน สิทโทนิพิษ สุขสบาย นายสุทธิบดินทร์กิติรัตนนท์ นางสาวพัชรพรหงสาคำ นายยุทธศาสตร์จันทสิทธิ์ นางสาวปวีณาตาประโคน นายกิตรวีชัยทาวิสิทธิ์ นางสาวนายสายเพชรหอมแสง นางสาวสมจิตเฉียวกุล นายพีรพงษ์เฉียวกุล นายทรงยศโชคหนัก นายกมลวุฒิจารีกุล นายรณชัยชนะวีระตะคุ นายวรากรขจรทวีโชค อนุชาด่านศรีสุข นายอนุชาศรีสงเขียว นายสุภสิทธิ์สอนสิริพงศ์ นางสาวโชติการัตนกุล นายกิลวีอัมโพศรี นางสาวปัสุธาอายุรพันธ์ นางสาว นาย นายชำนาญนวลเอี่ยม สิบเอก วชิระสองอุทา นางสาวนิพัชชาคล้ายจินดา นายสัตวัฒน์ปานเต๊ะ และ นางสาวสปัญยกทองอยู่ชนะชน ควรไม่ควรแต่แต่จะเมตตา ครับโอกาสต่อไปก็จะเป็นการมอบโล่ใช่ไหมครับ มอบโล่นะครับ ก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเกียรตินิยมอันดับสองนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเพียงหนึ่งท่านนะครับ ได้แก่นายสิทโทนิพิษสุขสบายนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ พระกิติวิทย์อิทธิธรรมโมนะครับ เกียรตินิยมอันดับสองครับ พระสุรศักดิ์ กตธรรมโม เกียรตินิยมอันดับสอง พระณัฐยศสิริปันโน เกียรตินิยมอันดับสอง พระเจตเจตโน เกียรตินิยมอันดับสอง พระจิรันธนิน อิทธิธรรมโม อิทธิธรรมโต เกียรตินิยมอันดับสอง พระปัญญาสานิสาโร เกียรตินิยมอันดับสอง นายสุทธิบดินทร์ กิจกรารัน เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวพัชรพร หงสาคำ เกียรตินิยมอันดับสอง ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเกียรตินิยมอันดับสองครับ ครับในโอกาสตอนนี้ก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้กล่าวปิดโครงการนะครับ เป็นลำดับต่อไปครับผม กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณครับ
ขอถวายความนับถือ ท่านผู้อำนวยการ ท่านคณาจารย์ และขอแสดงความยินดี บัณฑิตใหม่ ของวิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทุกรูปทุกท่าน และขอชื่นชม กับผู้ที่ได้ รับ เกียรตินิยม ทั้งลำดับหนึ่งและลำดับสองในที่นี้ ปริญญาบัตรที่ท่านได้รับในครั้งนี้ ย่อมเกิดจากการที่ท่านทั้งหลาย ได้ศึกษาเรียนรู้ ในหลักวิชาการซึ่งเป็นสากล ของสถาบันการศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และอาศัยทั้งกำลังกาย กำลังใจและกำลังทรัพย์ อาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ จึงทำให้ เกิดมีวันนี้ขึ้นได้ ใบปริญญาบัตรที่ได้รับนี้ ยังไม่เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ชีวิตท่านทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จ แต่เป็นเพียงการเริ่มต้น ของการนำหลักวิชาความรู้ที่ท่านได้รับนี้ ไปพัฒนาให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อตนเอง ได้มากน้อยเพียงใด และสามารถนำ ประโยชน์ดังกล่าว ไปพัฒนาสังคมประเทศชาติ รวมถึงโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ ให้เกิดเป็นรูปธรรม ในทางที่ดีที่งามได้อย่างไร ถ้าหากเราสามารถใช้วิชาความรู้ดังกล่าวไปพัฒนาให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นได้ จึงจะชื่อว่าท่าน ได้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณความดีความงามทั้งหลายทั้งปวง ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เกิดขึ้นมีขึ้นนี้ จงเกิดเป็นดวงสติดวงปัญญา นำพาชีวิตของท่านทั้งหลาย พร้อมทั้ง สังคมประเทศชาติและโลกนี้ ให้เกิด การพัฒนา อย่างถาวรเกิดความสันติสุขโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคน เทอญ ได้เวลาอันสมควรขอปิดโครงการ ดังกล่าวณบัดนี้